สวัสดีครับ คลิปนี้เราพาชม DENZA D9 นะฮะ ซึ่งเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ ก็ติดต่อมาทางเราจองคิวถุงลมไว้นะฮะ คันนี้ก็จะเป็นคันที่ 5 แล้วนะครับ เราทำกันไป 5 คันแล้วครับ สูตรนี้ต้องบอกว่าหนึบนะฮะ อาการที่ดีดๆด้านหลังนี่ทางเราแก้ไขได้หมดนะฮะ เราใช้โช้คเดิมปรับเซตกับช่วงล่างถุงลมนะฮะ ที่จอดอยู่เป็นระดับวิ่งนะฮะ เดี๋ยวเราดูการทำงานระบบ Magicair กันนะฮะ เบอร์ 3 ครับ ต้องบอกว่าเบอร์ 3 นี่ก็ยกได้สูงเท่าใกล้เคียงกับรถเดิมๆนะฮะ กลับมาที่ระดับวิ่งครับ สะดวกสบายนะฮะ ตัวระบบเป็น memory ของ Magicair นะฮะ จะมีขาเซ็นเซอร์ของแต่ละล้อนะครับ ก็ความแม่นยำนี่ถือว่าสุดยอดมากๆนะฮะ เบอร์ 2 ครับ เบอร์ 2 เราจะเมมสูงกว่าระดับวิ่งประมาณ 2 เซนนะฮะ เอาไว้ข้ามเนินเล็กๆนะฮะ เบอร์ 1 ครับ เบอร์ 1 ทางเราเมมไว้เป็นวิ่งเตี้ยนะฮะ กองครับ ชุดนี้ทางเราคำนวณการทำงานของตัวโช้คเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าไม่ต้องซื้อโช้คแต่งกันเลยทีเดียว ทางเราใช้โช้คเดิมนะฮะ เซ็ตน้ำมันใหม่ เซ็ตค่าแก๊สใหม่ เซ็ตระบบวาล์วต่างๆนะฮะ คันนี้จับคู่กับล้อ BC Force นะฮะ เป็นตัว HCA 382S นะฮะ สวยงามลงตัวนะครับ ตัวยางจะเป็น 245 40 20อะฮะ เป็น Kumho ตัวนุ่มเงียบนะฮะ ตัวนี้เป็นปี 2025 แล้วนะฮะ คู่หน้าครับ ตัวระบบสามารถยก manual ได้นะฮะ จริงๆ ระบบถุงลมก็เหมือนระบบแปะวาล์วสมัยก่อนนะฮะ เพียงแต่พัฒนาการเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นตัวระบบ memory นะฮะ ตัวนี้วิ่งไม่มีตูดห้อยนะฮะ ไม่ว่าเราจะเมมไว้ที่ระดับวิ่งเท่าไหร่นะฮะ มีคนนั่งหลัง 4 คน 5 คน ถ้าเป็นโช้คสปริงนี่ตูดจะห้อยเลยนะฮะ ตัวนี้มันจะชดเชยค่ากลับมาที่เดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นนั่งเท่าไหร่ก็สูงเท่าเดิมนะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาได้นะครับ คันนี้ทางเราเช็คบิลไปไม่ข้าม 300,000 นะครับ ทั้งระบบ memory ของ Magicair นะฮะ แล้วก็ถังไซส์ยาวพิเศษนะฮะ จับเซ็ตกับโช้คเดิมนะฮะ พร้อมถุงลมหน้าหลังนะครับ ล้อ BC Force แท้พร้อมยางนะฮะ เพื่อนๆท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ